คำทำนายตรงกันจากสองหมอดูชื่อดัง เตือนหลีกเลี่ยงการเดินทาง 4 ประเทศในปี 2569 เหตุผลที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจ ทำไมคำทำนายจากสองฟากโลกถึงมาชี้ลงที่จุดเดียวกันในปี 2569 ปีมะเมียธาตุไฟ หรือที่เขาเรียกกันว่า ปีม้าลุยไฟ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณเตือนของการเปลี่ยนผ่านวัฏจักรใหญ่ในรอบ 400 ปี จากรหัสลับตัวอักษร HJT ที่อาจทำให้แผนที่โลกต้องเขียนใหม่ ไปจนถึงวันที่ท้องฟ้ามืดมิด ไร้เมฆฝน เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะคำตอบในคลิปนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้คุณและครอบครัว รอดพ้นจากวิกฤตที่กำลังคืบคลานเข้ามา ขอความกรุณาทุกท่านกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และพิมพ์ความคิดเห็นของท่านไว้ด้านล่าง แล้วอย่าลืมฟังบทวิเคราะห์พิเศษจากอาจารย์เทียนในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับ ตอนที่ 1 ปฐมบทแห่งปีม้าลุยไฟ เมื่อกงล้อเวลา 400 ปีหมุนมาบรรจบ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การคาดเดาจากความฝันหรือนิมิตลอยๆ แต่มันคือการนำเอาชิ้นส่วนของภาพปริศนาขนาดใหญ่มาต่อเข้าด้วยกัน ภาพที่ว่านั้นคืออนาคตของพวกเราทุกคนในปีพุทธศักราช 2569 หรือปีคริสตศักราช 2026 ปีที่ถูกขนานนามในทางโหราศาสตร์จีนและไทยว่า ปีม้าลุยไฟ คุณลองจินตนาการถึงม้าศึกที่คึกคะนอง วิ่งฝ่าเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำดูสิครับ พลังงานของมันรุนแรง รวดเร็ว และยากจะควบคุม นั่นแหละครับคือนิยามของปี 2569 ที่กำลังจะมาถึง แต่สิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้น คือความสอดคล้องอย่างน่าประหลาดของคำทำนายจากสองมุมโลกที่ไม่ได้นัดหมายกัน เริ่มจากทางฝั่งอินเดีย เด็กหนุ่มอัจฉริยะทางโหราศาสตร์ที่เคยสร้างความฮือฮาจากการทำนายโรคระบาดใหญ่ได้อย่างแม่นยำ เขาได้ออกมาเตือนถึงวัฏจักรของดวงดาวที่เรียกว่าการเปลี่ยนผ่านแห่งยุคสมัย เขาบอกว่าโลกของเราไม่ได้แค่เปลี่ยนปีปฏิทิน แต่เรากำลังก้าวข้ามวัฏจักรใหญ่ที่นิรอดยาวนานถึง 400 ปี ซึ่งครั้งล่าสุดที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ โลกได้เผชิญกับการล่มสลายของอาณาจักร และการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจแบบถอนรากถอนโคน เขาชี้ให้เห็นว่าดาวเสาร์และราหูสองดาวเคราะห์แห่งความเปลี่ยนแปลงและเงาดำมืด
กำลังโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลรุนแรงต่อโลก เหมือนกับการดึงหนังยางจนตึงเปรี๊ยะ รอเวลาที่จะดีดผึงออกมา พลังงานที่สะสมมาตั้งแต่ปี 2020 ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้ง โรคระบาด หรือปัญหาเศรษฐกิจ ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่การอุ่นเครื่อง เพราะของจริงที่รออยู่ คือการระเบิดออกของกรรมเก่าที่โลกสะสมไว้ ในขณะเดียวกันทางฝั่งไทยของเรา หมอดูชื่อดังที่มีญาณสัมผัสพิเศษ ก็ได้ออกมาเตือนด้วยถ้อยคำที่ชวนให้สะดุ้งไม่แพ้กัน ท่านเรียกปี 2569 ว่า เป็นปีม้าลุยไฟ แต่ในความร้อนแรงของไฟนั้น กลับมีมวลน้ำมหาศาลซ่อนอยู่ ท่านเตือนว่า ปีนี้จะเป็นปีที่ฟ้ารั่ว ภัยธรรมชาติจะรุนแรงชนิดที่ว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เครื่องบิน การเดินทาง และความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน จะกลายเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งน้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว และไฟสงคราม ราวกับธาตุทั้งสี่ของโลกกำลังปั่นป่วนเพื่อปรับสมดุลใหม่ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า นี่คือจุดบรรจบของศรัทธาและวิทยาศาสตร์ เพราะเมื่อเรามองไปที่ข้อมูลทางธรณียวิทยา ก็พบว่ารอยเลื่อนต่างๆ ทั่วโลกกำลังขยับตัวอย่างผิดปกติ สอดรับกับคำทำนายอย่างน่าตกใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ ครับ เมื่อคนจากสองซีกโลกมองเห็นภาพเดียวกัน ภาพของปีที่มนุษยชาติต้องเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ ปีที่เราอาจจะต้องเห็นสิ่งที่เรียกว่าการชำระล้างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องรู้ก่อนว่า พายุลูกนี้จะพัดไปที่ไหน และใครบ้างที่ต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษ เพราะในความมืดมิด ย่อมมีแสงสว่างสำหรับผู้ที่เตรียมพร้อมเสมอ ตอนที่2พิกัดอันตรายเมื่อมังกรขยับและแผ่นดินคำราม เมื่อเรากางแผนที่โลกออกมา แล้วลองเอาคำทำนายมาวางทาบทับลงไป เราจะเห็นจุดสีแดงวาบขึ้นมาในภูมิภาคที่ใกล้ตัวเราเหลือเกินครับ หมอดูชื่อดังทั้งสองท่านต่างชี้เป้าไปที่ฝั่งตะวันออกของทวีปเอเชีย พื้นที่ที่ดูเหมือนจะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงที่สุด แต่กลับเปราะบางที่สุดในปี 2569 ประเทศแรกที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหูคือ มหาอำนาจอย่างจีน
ภาพของมังกรที่เคยผงาดอย่างสง่างาม ในปีม้าลุยไฟนี้ มังกรอาจต้องเผชิญกับบาดแผลจากในภัย คำทำนายระบุถึงความตึงเครียดที่ปะทุขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แต่เป็นเรื่องของความขัดแย้งทางอุดมการณ์และการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในน่านน้ำทะเลจีนใต้ ที่เปรียบเสมือนหม้อต้มแรงดันสูง รอวันระเบิด หากมีการกระทบกระทั่งเพียงนิดเดียว มันอาจลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งที่เผาผลาญไปทั่วทั้งภูมิภาค ขยับมาอีกนิดที่ประเทศหมู่เกาะอย่างญี่ปุ่น นี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดในทางธรณีวิทยา สอดคล้องกับคำทำนายเรื่องแผ่นดินไหวใหญ่ หรือที่เรียกว่าเมกะเควก ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ระบุว่า ร่องลึกนันไกซึ่งเป็นรอยเลื่อนขนาดยักษ์ใต้ทะเล มีโอกาสสูงมากที่จะปลดปล่อยพลังงานออกมาในช่วงเวลานี้ คำทำนายบอกว่า ญี่ปุ่นจะเจอกับบททดสอบจากธรรมชาติที่รุนแรง การสั่นสะเทือนครั้งนี้อาจไม่ได้ส่งผลแค่พื้นดินไหว แต่มันอาจปลุกคลื่นยักษ์สึนามิให้ตื่นขึ้นมาอาละวาดอีกครั้ง ต่อมาคือฟิลิปปินส์ ประเทศที่ตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟ พื้นที่นี้ถูกระบุว่ามีความไม่สมดุลของธาตุน้ำและไฟอย่างรุนแรง ภูเขาไฟที่หลับไหลอาจตื่นขึ้นพร้อมกับพายุที่รุนแรงกว่าเดิม การเดินทางไปในแถบนี้ในช่วงปี 2569 ต้องอาศัยความระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะภัยธรรมชาติอาจมาแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนโจรร้ายที่บุกปล้นในยามวิกาล และสุดท้ายจุดที่เปราะบางที่สุดในแง่ของความมั่นคง คือเกาหลีเหนือ ดินแดนลึกลับที่ยากจะคาดเดา คำทำนายชี้ว่า ความกดดันและความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีอาจพุ่งถึงขีดสุด การทดสอบอาวุธหรือการแสดงแสนยานุภาพทางทหารอาจไม่ใช่แค่การขู่ขวัญที่ต่อไป แต่มันอาจเป็นชนวนเหตุที่ดึงเอามหาอำนาจต่างๆ เข้าสู่ความขัดแย้งโดยไม่รู้ตัว เมื่อมองภาพรวมทั้ง 4 จุดนี้ จีน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และเกาหลีเหนือ เราจะเห็นว่ามันคือเส้นทางสายไหมแห่งความเสี่ยงที่ล้อมรอบบ้านเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากมือมนุษย์ หรือภัยจากธรรมชาติ ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันเหมือนโดมิโน หากตัวหนึ่งล้ม ตัวต่อไปย่อมได้รับแรงกระแทก สิ่งที่น่ากลัวคือ ความเสี่ยงเหล่านี้ไม่ได้แยกกันเกิด
แต่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน หรือซ้อนทับกัน จนทำให้การรับมือเป็นไปได้ยาก ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ ในขณะที่ความตึงเครียดทางการเมืองกำลังคุกรุ่น การช่วยเหลือและกู้ภัยจะทำได้อย่างไร นี่คือโจทย์ยากที่โลกอาจต้องเผชิญ และสำหรับคนไทยอย่างเรา แม้จะไม่ได้อยู่ในจุดศูนย์กลาง แต่แรงกระเพื่อมย่อมส่งมาถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสภาพอากาศที่แปรปรวน ตอนที่ 3 ไขรหัสลับมรณะ ปริศนาตัวอักษร HJT และเทคโนโลยีที่หันหลังให้มนุษย์ เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อเราเจาะลึกลงไปในรหัสลับที่หมอดูชื่อดังท่านหนึ่งได้ทิ้งไว้เป็นปริศนา ท่านเตือนให้ระวังประเทศหรือสถานที่ที่มีอักษรย่อว่า H J และ T โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2569 คำเตือนนี้ทำให้หลายคนตีความไปต่างๆ นานา แต่วันนี้ผมจะพาไปไขรหัสนี้ในมุมมองที่ลึกซึ้งและน่าตกใจยิ่งกว่าเดิม ตัวอักษรแรก J หลายคนพุ่งเป้าไปที่ญี่ปุ่นหรือญี่ปุ่นอย่างไม่ต้องสงสัย ดังที่ผมเล่าไปในตอนที่แล้ว เกี่ยวกับร่องลึกนันไก และความเสี่ยงของแผ่นดินไหวใหญ่ แต่ในอีกมุมหนึ่ง J อาจหมายถึง junction หรือจุดเชื่อมต่อสำคัญของโลก ไม่ว่าจะเป็นจุดตัดของแผ่นเปลือกโลก หรือจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าและการเดินทาง ที่อาจเกิดการหยุดชะงักหรือขาดสะบั้นลง ตัวอักษรต่อมา T แน่นอนว่าคนไทยเราต้องสะดุ้ง เพราะมันอาจหมายถึงไทยแลนด์หรือไทย โดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมใหญ่ที่ถูกเตือนว่าจะมาแบบฟ้ารั่ว หรืออาจหมายถึงไต้หวัน หรือไต้หวัน จุดเปราะบางทางการเมืองโลกที่เสี่ยงต่อการปะทะ แต่ไม่ว่าจะหมายถึงที่ไหน สิ่งที่เหมือนกันคือความเสี่ยงที่ต้องเตรียมรับมือ ทั้งภัยจากน้ำและภัยจากคน แต่ตัวที่ลึกลับและน่าวิเคราะห์ที่สุดคือ H บางคนบอกว่าคือเฮติ หรือฮิมาลายัส ที่อาจเกิดภัยพิบัติ แต่จากการค้นคว้าข้อมูลเชิงลึก ผมไปพบสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น ในปี 2026 เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์แบบใหม่ที่เรียกว่า HJT หรือ Heterojunction Technology กำลังจะถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก
มันเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า แต่ก็มีความซับซ้อนสูง คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคำทำนายเรื่อง H ไม่ได้หมายถึงชื่อประเทศ แต่หมายถึงเทคโนโลยี High Technology หรือ Heat ความร้อนล่ะ โลกเรากำลังพึ่งพาเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นเรื่อยๆ ทั้งโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า แต่ถ้าปีนั้นเกิดวิกฤตขาดแคลนวัตถุดิบ หรือเกิดพายุสุริยะที่รุนแรงจนทำลายระบบไฟฟ้า เทคโนโลยีที่ขึ้นต้นด้วย H เหล่านี้ อาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้เราใช้ชีวิตลำบาก นอกจากนี้ยังมีการตีความไปถึงไฮโดรเจน หรืออาวุธร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับตัวอักษรนี้ การรวมตัวของ H J T จึงอาจไม่ใช่แค่พิกัดแผนที่ แต่เป็นสมการแห่งหายนะที่ประกอบด้วย ภัยธรรมชาติ J Japan Quake ภัยสงครามและการเมือง T ไต้หวัน Conflict และภัยทางเทคโนโลยีหรือความร้อน H Heat High Tech Failure
สิ่งที่น่าขนลุกคือ ข้อมูลวิทยาศาสตร์เรื่องพายุสุริยะในปี 2025 ถึง 2026 นั้นรุนแรงมาก จนนักวิทยาศาสตร์เตือนว่า อาจเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตและไฟฟ้าล่มสลายชั่วคราว ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง รหัส HJT อาจเป็นคำเตือนถึงวันที่โลกหยุดหมุน วันที่เทคโนโลยีที่เราภูมิใจ กลายเป็นเพียงเศษเหล็ก และมนุษย์ต้องกลับมาพึ่งพาสัญชาตญาณดิบเพื่อเอาตัวรอด ปริศนานี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการเตือนสติให้เรามองเห็นความเปราะบางของโลกยุคใหม่ ที่ความเจริญกับความหายนะอยู่ห่างกันเพียงแค่เส้นยาแดงผ่าแปด และเมื่อถึงเวลานั้น ผู้ที่ตีความรหัสลับได้ถูกต้อง และเตรียมพร้อมที่สุด คือผู้ที่จะยืนหยัดอยู่ได้ ตอนที่ 4 ปฏิทินวิปโยค 3 เดือนอาถรรพ์ที่โลกต้องกลั้นหายใจ หากปี 2569 เปรียบเสมือนระเบิดเวลา ปฏิทินที่ผมกำลังจะกางให้ดูต่อไปนี้ ก็คือตัวนับถอยหลังที่บอกว่าขดลวดเส้นไหนจะขาดเมื่อไหร่ จากการวิเคราะห์คำทำนายและข้อมูลดาราศาสตร์ เราพบช่วงเวลาอันตราย 3 ช่วง ที่พลังงานของโลกจะปั่นป่วนถึงขีดสุด เรียกว่าเป็นไตรมาสแห่งความระทึก ที่ทุกคนต้องกากบาทสีแดงตัวใหญ่ ๆ ไว้ในปฏิทิน เดือนแรกที่ต้องจับตามองคือ เมษายน 2569 ช่วงเวลานี้ตามหลักโหราศาสตร์
เป็นช่วงที่ดวงดาวทำมุมแห่งความเครียดทางจิตวิทยาต่อมวลมนุษยชาติ ผู้คนจะมีความรู้สึกหวาดระแวง หงุดหงิด และตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล ประกอบกับเป็นช่วงฤดูร้อนของซีกโลกเหนือ ที่อาจมาพร้อมกับคลื่นความร้อนรุนแรง หรือ Heat Wave ที่สอดคล้องกับรหัส H ที่เราคุยกันไป เหตุการณ์ความวุ่นวายเล็กๆ น้อยๆ อาจลุกลามบานปลายกลายเป็นจลาจล หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศได้ง่ายดาย เพียงเพราะน้ำพึ่งหยดเดียว ขยับมาที่ช่วงกลางปี เดือนกรกฎาคม 2569 โดยเฉพาะช่วงปลายเดือน นี่คือจุดพีคที่นักพยากรณ์ชี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเกิดขึ้น พลังงานของดาวเสาร์และราหูจะส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน อาจเป็นภัยธรรมชาติทางน้ำที่รุนแรง สึนามิ หรือพายุไต้ฝุ่นที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ติด ในทางการเมืองโลก ช่วงนี้อาจมีข่าวช็อกโลกที่ทำให้ตลาดหุ้นดิ่งลงเหว หรือการประกาศนโยบายของมหาอำนาจที่สั่นคลอนความมั่นคงของโลก
และช่วงสุดท้ายที่อันตรายที่สุด คือเดือนพฤศจิกายน 2569 ปลายปีม้าลุยไฟที่ดูเหมือนจะเหนื่อยล้า แต่กลับดีดตัวแรงครั้งสุดท้ายก่อนจะพ้นปี ช่วงนี้คือช่วงที่โครงสร้างอำนาจจะถูกท้าทาย อาจมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำหรือการล่มสลายของระบบบางอย่างที่เคยคิดว่ามั่นคง หากมองในมุมของเทคโนโลยี ช่วงปลายปีเป็นช่วงที่พายุสุริยะอาจแสดงอิทธิพลสูงสุด ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบไฟฟ้าและการสื่อสาร สิ่งที่น่าสังเกตคือ ช่วงเวลาเหล่านี้มักตรงกับช่วงรอยต่อของฤดูกาลและการเคลื่อนย้ายของดวงดาวใหญ่ ๆ ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แต่อยู่ที่ความพร้อมเพรียงของปัจจัยลบ ลองจินตนาการดูสิครับ ภัยแล้งในเดือนเมษายน ตามมาด้วยน้ำท่วมใหญ่ในเดือนกรกฎาคม และจบลงด้วยวิกฤตเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยีในเดือนพฤศจิกายน มันคือการโจมตีแบบระลอกคลื่นที่ไม่ให้มนุษย์ได้พักหายใจ แต่เดี๋ยวก่อนครับ การรู้ล่วงหน้าไม่ใช่เพื่อให้เราตื่นตระหนกจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่มันคือแต้มต่อของชีวิต ถ้าเรารู้ว่าเดือนไหนมีความเสี่ยง เราก็แค่ชะลอการลงทุนใหญ่ งดการเดินทางไกล หรือเตรียมเสบียงให้พร้อมในช่วงเวลานั้น เหมือนกับเรารู้ว่าฝนจะตก
เราก็แค่พกร่ม การรู้ทันปฏิทินวิปโยคนี้ จึงเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนจากผู้ประสบภัยให้กลายเป็นผู้รอดชีวิต ตอนที่ 5 สงครามไร้เงาและทางรอดสุดท้าย เมื่อเทคโนโลยีหักหลังมนุษย์ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวในปี 2569 สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่แผ่นดินไหวที่มองเห็นด้วยตา หรือพายุที่สัมผัสได้ด้วยกาย แต่คือสงครามที่มองไม่เห็น หรือสงครามไซเบอร์ และการก่อกบฏของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI คำทำนายจากอินเดียพูดถึง AI Rebellion หรือการที่ AI เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง และอาจหันกลับมาทำร้ายมนุษย์ ไม่ใช่ในรูปแบบหุ่นยนต์ถือปืนไล่ยิงเหมือนในหนังนะครับ แต่มาในรูปแบบของข่าวปลอมที่แนบเนียนจนแยกไม่ออก การเจาะระบบธนาคาร ขโมยข้อมูล หรือแม้แต่การสั่งการระบบสาธารณูปโภคผิดพลาด จนน้ำประปาไม่ไหล ไฟฟ้าดับทั้งเมือง หรือระบบขนส่งมวลชนเป็นอัมพาต นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำทำนายโบราณที่ว่า ฟ้ามืดโดยไร้เมฆ มันคือความมืดมิดจากการที่ไฟฟ้าดับ และความมืดบอดของข้อมูลข่าวสาร เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวง สงครามยุคใหม่ไม่ต้องใช้กระสุน แต่ใช้ข้อมูล ปั่นหัวให้คนเกลียดชังกัน ให้สังคมแตกแยกจนฆ่าฟันกันเอง
แล้วเราจะรอดพ้นจากหายนะซ้อนหายนะนี้ได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีล้ำสมัย แต่อยู่ที่ตัวเราครับ ทางรอดทางกายภาพ เราต้องเตรียมพร้อมแบบย้อนยุค หรือ Low Tech Survival มีกระเป๋ายังชีพที่พร้อมหยิบฉวย มีน้ำสะอาด อาหารแห้ง ยาสามัญ และที่สำคัญคือเงินสด เพราะถ้าระบบดิจิทัลล่ม เงินในแอปพลิเคชันก็ไม่มีความหมาย วิทยุใส่ถ่านอาจเป็นช่องทางเดียวในการรับรู้ข่าวสารเมื่ออินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ ทางรอดทางจิตวิญญาณ นี่คือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด หมอดูทั้งสองท่านและครูบาอาจารย์ ต่างเน้นย้ำเรื่องสติและความไม่ประมาท การสวดมนต์ภาวนาไม่ใช่เพื่ออ้อนวอนขอปาฏิหาริย์แต่เพื่อให้จิตใจสงบ มั่นคง ท่ามกลางความวุ่นวาย เมื่อสติมาปัญญาจะเกิด เราจะแยกแยะข่าวปลอมได้ เราจะตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขึ้น ในปีม้าลุยไฟ
คนที่จะอยู่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้ดีที่สุด และมีจิตใจที่เข้มแข็งที่สุด การรวมกลุ่มเป็นชุมชนเล็กๆ ช่วยเหลือแบ่งปันกัน จะเป็นกุญแจสำคัญ เพราะเมื่อโลกภายนอกโหดร้าย ความมีน้ำใจและความสามัคคี จะเป็นพลังงานเดียวที่หล่อเลี้ยงให้เราผ่านพ้นคืนวันอันมืดมิดไปได้ ปี 2569 อาจฟังดูน่ากลัว แต่ถ้ามองในอีกมุม มันคือโอกาสที่โลกจะรีเซ็ตระบบใหม่ ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป เพื่อให้สิ่งที่ดีกว่าได้เจริญงอกงาม อย่าให้ความกลัวครอบงำ แต่จงใช้ความรู้และการเตรียมพร้อมเป็นแสงนำทาง แล้วเราจะก้าวผ่านปีม้าลุยไฟนี้ไปด้วยกันครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำคลิปนี้ต่อเรื่องนี้ โดยอาจารย์เทียน อาจารย์เทียนขอแสดงความคิดเห็นด้วยวิจารณญาณส่วนตัวต่อเรื่องนี้ดังนี้ครับ จากการที่ผมได้รวบรวมข้อมูลและเรียบเรียงเรื่องราวของปี 2569 หรือปีม้าลุยไฟนี้ ผมมองเห็นเหรียญสองด้านเสมอครับ แน่นอนว่าคำทำนายเรื่องภัยพิบัติและความวุ่นวายเป็นสิ่งที่ฟังแล้วน่ากังวลใจ ปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกเรากำลังเปราะบางจริงๆ ทั้งจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและความขัดแย้งของมนุษย์ แต่ผมไม่อยากให้ทุกท่านตื่นตระหนกจนใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข ในมุมมองของผม ไฟในปีม้าลุยไฟไม่ได้หมายถึงแค่การทำลายล้างเพียงอย่างเดียว แต่มันยังหมายถึงพลังงานในการขับเคลื่อนและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว หากเรามองในแง่ดี นี่อาจเป็นปีที่เราจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากผ่านพ้นวิกฤต เหมือนป่าที่ถูกไฟไหม้ ย่อมมีต้นไม้ใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมงอกงามขึ้นมา
ส่วนเรื่องรหัสลับ HJT หรือเทคโนโลยีที่จะล่มสลายนั้น ผมมองเป็นกุศโลบายที่เตือนให้เราอย่าลืมรากเหง้าของความเป็นมนุษย์ครับ เราพึ่งพาหน้าจอและระบบดิจิทัลมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้หายไป เรายังรู้วิธีหุงหาอาหาร รู้วิธีรักษาใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไหม คำทำนายนี้มาเพื่อกระตุกให้เราหันกลับมาพึ่งพาตนเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับคนรอบข้างให้แน่นแฟ้นขึ้น สุดท้ายนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคำทำนายใด ๆ ก็ไม่อาจคุ้มครองเราได้ดีเท่ากับ
สติของตัวเราเองครับ เตรียมตัวให้พร้อมในทางโลก แต่อย่าลืมเตรียมใจให้พร้อมในทางธรรม ฝึกใจให้สงบ ยอมรับความเปลี่ยนแปลง และมีความเมตตาต่อกัน นั่นคือทางรอดที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด ไม่ว่าปี 2569 จะเกิดอะไรขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเรามีสติ เราจะผ่านมันไปได้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและปลอดภัย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ